เสียงปฏิญาณตนดังกระหึ่ม น้องใหม่ PEA รับการปฐมนิเทศ ผู้บริหารร่วมพิธีรับขวัญอบอุ่น เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2557 PEA ได้จัดให้มีพิธีรับขวัญและกล่าวคำปฏิญาณตนของพนักงานใหม่ พร้อมเปิดการอบรมหลักสูตรปฐมนิเทศพนักงานใหม่ ประจำปี 2557 รุ่นที่ 1 โดยในช่วงเช้า ผู้บริหารนำพนักงานใหม่ไหว้ศาลพระภูมิเพื่อความเป็นสิริมงคล และถวายราชสักการะอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 เพื่อรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ บริเวณหน้าอาคาร 1 สำนักงานใหญ่ จากนั้น นายชูศักดิ์อนุศักดิ์เสถียร รองผู้ว่าการบริหารทรัพยากรมนุษย์ เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม โดยนายประดิษฐ์เฟื่องฟู ผู้อำนวยการกองฝึกอบรมเป็นผู้กล่าวรายงาน ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้น 6 อาคาร LED โดยพนักงานได้กล่าวคำปฏิญาณตนด้วยความมุ่งมั่น ที่จะทำงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถ
ข้าพเจ้า จะไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน จะตั้งมั่นอยู่ในธรรม และจรรยาบรรณขององค์กร
การจัดอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้พนักงานใหม่ของ PEA มีความรู้ความเข้าใจในลักษณะงาน กฎระเบียบ ข้อบังคับ รวมถึงระบบบริหารงานต่างๆ เพื่อให้พนักงานสามารถปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมองค์กร รวมถึงปลูกจิตสำนึกในหลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงานและปฏิบัติตน ซึ่งจะทำให้พนักงานมุ่งทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุขกับการทำงานสำหรับผู้เข้ารับการอบรมมีทั้งพนักงานจากสำนักงานใหญ่และส่วนภูมิภาค รวม 225 คน โดยผู้บริหารจากสายงานต่างๆ ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ นอกจากนี้พนักงานเหล่านี้จะได้ไปศึกษาดูงาน ณ โรงแรมชลพฤกษ์รีสอร์ทจังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นกิจกรรมสร้างทีมงาน อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการทำงานต่อไป